นี้ไฟไม่ออกลูกค้าบอกว่าไฟไม่ออกเอาไปใช้งาน แปลงไฟในประสงค์ส่งไฟไปเลี้ยงพัดลมพัดลมตัวนั้นเป็นพัดลมเอามาจากหม้อน้ำรถยนต์ เอาไปทำอะไรเอาไปขายปิ้งไก่เอาไปขายปิ้งปลานะเพื่อนนะ <laughs> หนุ่มตลาดนัดนะครับเนี่ยโอ้ยมันสุดยอดมากไฟไม่ออกนะครับสภาพสนิมนะเนี่ยเวลาเพื่อนซ่อมนี่ต้องระวังด้วย มันสิเป็นบาดท่ายักษ์นะโอ้ย มีน็อตสองตัวนะครับตามที่ดูนะเพื่อนนะ โอ้หม้อแปลงป๊าดสนิมกินเลย โอ้มันน่าจะนานแล้วนะครับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับแต่น่าจะเป็นอุปกรณ์สร้าง รายได้ให้กับคุณลูกค้านะครับเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมากเลยข้างในมันเนี่ย โอ้ <laughs> สายปลั๊กมันก็ไม่มีนะนี่นะสายปลั๊กก็ไม่มีหม้อแปลงดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าต้องเปลี่ยนสายปลั๊กก่อนดีกว่านะครับหาปลั๊กหาอะไรมาเปลี่ยนก่อนมันไม่มีสายปลั๊กเลยเนี่ยนะ โอ้โหดากกระบิดเลงยิงพี่น้องเอ้ยมันเด็ดขึ้นได้บ่เนี่ยเออนะครับ <laughs> ดัดคืนได้แล้วสุดยอดมากโอเคทีนี้ใส่สายปลั๊กสวิตช์ไม่ต้องนะครับลูกค้าไม่ไม่ใช้สวิตช์เสียบปลั๊กให้ใช้งานได้เลยไอ้พวกนี้ก็มีปัญหาอีกก็คงจะต้องต่อใหม่นะครับโอ้โหนี่ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อปลั๊กก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับว่าไฟมันจะออกไหมนะครับงานทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย โอ้ยนะครับ งานทำไมมันเป็นแบบนี้นะวันนี้นะ คนก็มาเยอะนะวันนี้นะครับก็มาธกสนะครับหมานกันแล้วล่ะมือนี้ <laughs> โอเคโอเค เอ้ย การต่อสายไฟแบบนี้ก็ต่อง่ายมากนะเพื่อนเอาสายไฟมาต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปผ่านฟิวเส้นหนึ่งนะเพื่อนเลย ขอดแล้วอย่าลืมขอดไว้ด้วยนะครับนะเออเดี๋ยวดึงขาดอีกนะเพื่อนนะขอดขอดไว้ขอดไว้ หรือจะใช้อะไรดีๆมาต่อมาอะไรก็ได้หมดนั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็มาต่อผ่านฟิวนะเพื่อนเลยต่อผ่านฟิวนี่ยังไม่ได้วัดดูเลยหม้อแปลงมันดีหรือมันเสียนี่นะถ้าหม้อแปลงเสียก็ยุ่งอีกเอาเดี๋ยววัดดูก่อนแล้วกันนะ ลืมนะนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดวัดหม้อแปลงก่อน วัดดูวัดดูหม้อแปลงนะครับนะ นี่หม้อแปลงตัวนี้สามแอมป์ห้าแอมป์ตัวนี้แหละนะครับไม่รู้กี่แอมป์ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่า ช่างมันเดี๋ยวเรามาดูว่าไฟมันออกได้ไหม แล้วเรามาดูเข็มมิเตอร์กันดีกว่านะครับ อย่างนี้นะ อ่าวัดดูนะครับหม้อแปลงมันจะมีออกมาสองเส้นใช่ไหมนี่ในที่นี้เป็นสีดำๆนี่นะครับ อ่ามีสองเส้นมีสองเส้นมาดูก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าหม้อแปลงมันเสียนี่เราไปทำอะไรอย่างอื่นต่อปุ้งต่อปลั๊กอะไรก็วุ่นวายไปหมดนะครับเผื่อบางทีไม่ได้ทิ้งนะเพื่อนนะเออเนี่ยมาดูก่อนหม้อแปลงอยู่หรือเปล่า โอ้หม้อแปลงอยู่นะครับหม้อแปลงดีนะครับอ่าถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต่อปลั๊กได้เลยนะครับ นี่ไง ง่ายมากโอ้ต่อปลั๊กก็ง่ายมากนี่เห็นไหมเนี่ย นี่เลยเนี่ย เห็นไหมครับนี่ต่อนี่ต่อใส่ฟิวส์ก่อนเลยนะครับไฟก็จะมาผ่านฟิวส์ก่อนนะครับเกิดการช็อตฟิวส์ก็จะตัดเห็นไหมอีกเส้นหนึ่งแบบนี้เขาบอกว่าตีเกลียวด้วยนะ ไม่ต้องตีเกลียวก็ได้ระบาดเกลียวสายไฟแบบเนี้ย นะครับ มันไม่ได้ไปรับแรงอะไรมากมายขอดไว้เลยได้นี่ขอดไว้แล้วมันบรุดได้นี่แน่นนิ่งๆนะครับ หรือทีนี้ก็เอาท่อหดในเว้ยนะท่อหดท่อหดนี่เลยท่อหดนะนี่นะ ท่อหดนี่มันจริงๆแล้วมันต้องใช้เบอร์เล็กกว่านี้นะเพื่อนนี่มันยังเบอร์ใหญ่อยู่นะเนี่ยมันหาซื้อมันไม่ได้นะ วันที่ไปซื้อมันมันไม่มีเลยเพื่อนนะ จริงๆแล้วใช้ท่อเล็กกว่านี้ใช้สั้นกว่านี้ยังได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องไปยาวอะไรหรอกนะครับเนี่ยการต่อก็ต่อเสร็จแล้วนะเนี่ยนะ เนี่ยรูดมาปื๊ดแบบนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ไฟหล่นเห็นไหมการใช้อู้ท่อหดมันสุดยอดจริงๆเลยแต่มันหดลงไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแน่ เพราะอะไรเพราะ มันท่อใหญ่แต่สุดท้ายแล้วก็ดีเหมือนเก่าโอ้สุดยอดนี่ครับนี่เห็นไหม ง่ายมากนะครับเพื่อนนะง่ายมากเลยนะครับทีนี้ไฟมันออกมาไหมครับทีนี้นี่ไง เพื่อนอยากจะรู้ไฟมันออกมาไหมครับ เสียบปลั๊กดูครับทีนี้ เสียบปลั๊กนะเห็นไหมครับเสียบปลั๊กไว้ที่เรียบร้อยมีไฟออกมาไหม เพื่อนก็เอามิเตอร์มาวัดแบบนี้ ตั้งห้าสิบโวลต์นะครับเพื่อวัดดูหม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลงสิบสองโวลต์นะนี่นะอ่าดูมันออกมาไหมโอ้ยมันออกมาแล้วเนี่ยทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเนี่ยฮะ ก็ง่ายถูกวะ ไม่ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอในสี่ร้อยคลิปวิดีโอนะครับตัวนี้ไม่นับนะครับนะ โอ้นี่ไงมีไฟแล้วมีไฟนะครับก็แสดงว่าตัวนี้ผมก็คงจะต้องต่อไฟออกเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม จุดนี้เห็นไหมครับจุดนี้เนี่ยอ่าเขาเอามาต่อแบบนี้พอนานๆไปมันหลวมไหมฮะพอมันหลวมแล้วมันร้อนพอมันร้อนแล้วมันก็เนี่ยเห็นไหมสายมันก็หมดสภาพแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำลายมันนะครับทำลายมันเลย เราจะต่อออกมาจากข้างในเลยเนี่ย ทำลายมันนะครับ ต่อแบบนี้มันไม่ได้การทำลายทิ้งไปเลยเห็นไหมครับ โอ้โหถามว่าเปลี่ยนใหม่ไหมไม่เปลี่ยนนะครับตัวนี้ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เอาทำไมไม่เปลี่ยนเอาจะเปลี่ยนทำไมเลยครับโอ้ยใช้งานก็ใช้งานธรรมดาไปใช้งานใส่มอเตอร์เฉยๆเปลี่ยนใหม่ให้มันวุ่นวายเพิ่มภาระให้ลูกค้าเพราะยุคทุกวันนี้นี่ครับลูกค้าเนี่ย ส่งสิเป็นขี้ที่มักมวนครับ ไม่ค่อยอยากจ่ายเลยนี่นะไม่ค่อยอยากจ่ายรายจ่ายเลยนี่นะลูกค้านะโอ้ทุกวันนี้นะครับ โอ้ แกะออกมาดีๆก่อนนะครับมันน่ามันอาจจะมีอะไรหลุดเนี่ยต้องดูหน่อยนะครับตรวจสอบก่อนนะครับนะเพื่อนนี่เราจะตรวจสอบด้านล่างของตัวนี้เพื่อนก็อย่าลืมนะครับเวลามาต่อสายอะไรต่างๆเพื่อนอย่าลืมตรวจสอบด้านล่างด้วยเกลือมันเสียหายนะเพื่อนนะโอ้ขันน็อตก่อนโอ้หอนเด้ โอ้ย นี่นะครับหลักการทำงานของหม้อแปลงแบบนี้นะเพื่อนนะหม้อแปลงแบบแบบนี้นะหม้อแปลง อี ไอ นะครับนะ คือไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์แปลงไฟออกมานะครับทางด้านขดออกนะครับเพื่อนทีนี้ก็เข้ามาที่ไดโอดเลยเห็นไหม ง่ายมากเลยนะหม้อแปลงแบบนี้มันไม่ใช่หม้อแปลง regulator นะครับเป็นหม้อแปลงอะแดปเตอร์ธรรมดานะครับนะแปลงไฟจาก เอ ซี ก็เป็น ดี ซี พอ ดี ซี แล้วปุ๊บก็มาฟิลเตอร์มาฟิลเตอร์ที่ C เนี่ย C ตัวเนี้ยเห็นไหมครับเห็นไหมมาแล้วปุ๊บฟิลเตอร์เลย สองตัวด้วยซ้ำไปอ่าสองตัวขนานกันอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ทีนี้ปุ๊บมาผ่าน L เนี่ยหม้อแปลงตัวเนี้ย มันไม่ใช่หม้อแปลงนะครับตัวนี้มันเป็น L นะเพื่อนนะเป็นขดลวดนะครับเป็นขดลวด choke นะครับนะแล้วทีนี้มันก็ยอมให้ความถี่ต่ำผ่านกรองความถี่ไว้อ่าให้ความถี่ต่ำผ่านต่ำจนเป็น ดี ซี ที่เรียบขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มาฟิลเตอร์อยู่ที่นี่ไง ที่ C อีกหนึ่งตัวตัวนี้ก็ออก output ไปเลยอ่าตัวนี้มีไว้ หนึ่ง เค หนึ่งจุดสอง เค ตัวนี้ต่อบวกลบไว้เพื่อให้มันคายประจุจาก C ไม่ให้ไฟมันค้างนะมีแค่นี้เองจริงหลอด แอล อี ดี ตาแมวตัวนี้ก็ตายแล้วเนี่ยขาดไปแล้วมั้งเนี่ยขาขาดเนิมนะเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับลูกค้าใช้ในลักษณะ สายไฟนี่ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมี selector อยู่นี่นะครับนะอยู่ด้านหน้าเนี่ยเพื่อที่จะปรับแรงดันโวลต์นะครับอ่ามันเป็นอะแดปเตอร์ไงปรับแรงดันโวลต์แล้วทีนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้พอไม่ได้ใช้เพื่อนๆก็อาจจะต้องใช้วิธี ตัดสายพวกนี้ออกนะครับเพื่อที่ไม่ให้วงจรมันรกนะครับเพื่อนนี่มันรกมากเลยมันมันดูไม่ค่อยออกแล้วก็ตัดมันทิ้งซะนะครับนะ การตัดออกนะครับตัดออกตัดไปเฉยๆนะเพื่อนมันคงไม่ช็อตหรอกนะครับถ้าสายมันเยอะเนี่ยสายมันยาวเนี่ยเราก็ตัดมันออกเลยแบบนี้เลยนะครับนะ อ่าตัดมันออกเอาท่อหดเอาอะไรมาห่อไว้ก็แล้วแต่เพื่อนจะทำนะเพื่อนนะตัดออกไปเฉยๆนี่นะครับและสายทีนี้มันก็จะน้อยลงนะครับเห็นไหมครับในที่นี้ผมก็คงจะต้องใช้ท่อหดหรืออะไรมาใส่อยู่นะครับทีนี้ ในส่วนนี้ เนี่ยผมดึงออกแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่าการต่อสายที่จุดการต่อเนี่ยมันจะส่งผลให้มันถ้าต่อไม่แน่นแล้วมันจะร้อนนี่ครับพอมันพอ พอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยผมก็ทำการ ยกเลิกการใช้งานในส่วนของ ไอ้ตัวหมุนๆด้านหน้าเนี่ยผมก็งัดออกมาแบบนี้เลยเพื่อนเลย <laughs> ทีนี้ผมก็จะใช้สายไฟเสียบเข้ามาแล้วก็บัดกรีเลยนี่แบบนี้เลยนะครับนี่เทคนิคแบบนี้นะเพื่อนนะมันสุดยอดมากนะครับนะอ่าทีนี้นะครับอ่าเราจะสอดสายเข้าไปในรูนี้มาต่อเข้ากับบอร์ดโดยตรงเลยนะครับเนี่ยช่างวิทย์ทำเลยแบบนี้เลยเจาะมันเลยนะครับเจาะเจาะเจาะมันเลยนะครับ ไม่ต้องไปจงไว้นะครับตัดรูด <laughs> โอเคนะครับสายสายสายปอกสายสอดเข้ามาข้างในเลยนี่สอดเส้นเดียวก็ได้อู้บหลมไปสอดสองข้างเลยเพื่อความเท่ <laughs> มูหอน นี่แหละก็ว่าจะทำการนะครับ สอดเข้ามาแล้วก็ปอกสายสองเส้นมันไม่แข็งแรงนะเพื่อนนะเอามันเส้นเดียวนี่เข้ามาข้างในแล้วก็ขอดไว้นะเพื่อนนะ <laughs> ขอดไว้คือเขาว่าไงนี่ครับ นี่ นี่เลยครับเนี่ยเอาสายไปต่อเลยโดยให้สีสีที่ นี่เลยสีอะไรเนี่ยสีฟ้าฟ้าเนี่ยเป็นขั้วบวกไปเลยมันไม่เกี่ยวกับบวกลบหรอกตัวนี้ลูกค้าเอาไปใส่ปลั๊กแบบนี้อยู่แล้วนะครับคือปลั๊กแบบนี้เนี่ยเอ่อถ้าเสียบข้างหนึ่งก็จะหมุนแล้วสลับข้างก็จะหมุนอีกข้างหนึ่งนะไอ้พัดลมพัดลมหม้อน้ำรถยนต์เนี่ยนะครับเอาไปทำ ที่ดูดควันให้กับ ร้านขายปิ้งไก่นะเพื่อนนะเออ มันก็เลยต้อง งานหนักหน่อยนะครับพัดลมหม้อน้ำมันกินกระแสสูงอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยเห็นไหมเราก็ต่อออกจากบอร์ดเนี่ยเพื่อนมัน จะทำให้มันทนทานนะครับแล้วก็ไม่เกิดความร้อนนะครับที่ขั้วต่อนะครับเพื่อนนะขั้วต่อมันก็จะไม่ร้อนมันก็ทำให้ลูกค้าใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับนะ เออลูกค้าก็คงจะได้กำไรเป็นแสนเลยนะครับกว่าจะพังอีกคราวหน้านะเพื่อนนะมันเป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยสายเก่าแล้วก็ออกซะนะครับนี่เลยนะครับ เอาออกแล้วก็ต่อนะครับโอ้ยมันง่ายๆเองนะ ง่ายๆเองนี่นะ ไม่มีอะไรมากมายเลยนี่นะ นี่เลยออกไปแล้วนี่เห็นไหมโอ้ดวกเป็นดวกเลยนะครับ นี่จุดบัตรกีอะไรต่างๆที่มันหลุดมันหลวมพวกอาพวกอะไรนี่ก็ดูให้เขาหน่อยนะครับ โอ้แบบนี้นะครับนะโอ้ยดวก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 
เอาคือจังหันให้ใส่เจ้าของ
ยังล่ะ โอ้นะครับนะหยุดก่อนหยุดก่อน ก็ต่อสายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับเพื่อนเก็บสายอะไรดีๆหาน็อตอะไรมาขันให้เรียบร้อย ว่างๆหน่อยก็ขูดสนิมออกหน่อยนะครับถ้าเจอแบบนี้ ของห้างนะเพื่อนนะ มันเป็นของห้าง ทำได้อย่างนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความภาคภูมิใจนะครับโอ้ยคือภูมิใจเถอะวะ แต่รู้ไหมครับของห้างที่ท่านเห็นอยู่ในวันนี้นะครับต่ออายุให้แม่ค้านะครับเนี่ย นะครับฝากความหวังไว้มากซะเหลือเกินนะครับกับช่างวิทย์ นะครับก็กู้คืนมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วัดฟงวัดไฟอะไรก็ ออกแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเพื่อนเห็นของห้างแบบนี้ ลูกค้าเอาไม่ทำนะครับ ก็แสดงว่าลูกค้าฝากความหวังไว้นะครับยังไงก็ซ่อมให้ลูกค้าด้วยนะครับดราม่าแล้ว